บนท่อนอินโทรครับนี้อยู่ใน key G จะเป็นโซโล่คู่ 8 ของคอร์ด D สาย 5 ช่องที่ 5 อันนี้ก้อยมาสาย 3 ช่อง 7 ดีสลับกัน แล้วที่มาสาย 5 ช่องที่ 5 ทำออนมา 7 สาย 4 ช่องที่ 5 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 7 ลงไปสาย 4 ช่องที่ 5 แล้วทำออนมา 7 จากนั้นเหมือนเดิมครับคู่ 5 สาย 5 ช่องที่ 5สลับกับสาย 3 ช่องที่ 7 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 5ทำออนมา 7 สายลงไปสาย 4 ช่องที่ 5 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 7 จากนั้นลงไปสาย 4 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9นั้นเหมือนเดิมครับเหมือนตอนชุดแรก ตรงนี้จะสไลด์มาตรงนี้ สาย 4 ช่องที่ 5 นี่สไลด์มา 7พอชุดที่ 4 ชุดสุดท้าย คู่ 8ทำออนมา สาย 4 ช่องที่ 5 สาย 5 ช่องที่ 7ลงตัวเดิมครับคอร์ด G สาย 4 ช่องที่ 5พอเข้าโซโล่ ชุดกลางก็จะโซโล่ชุด intro ชุดนี้ครับชุดก่อนแล้วถึงเข้า ท่อนโซโล่กลางครับ มีท่อนโซโล่กลางครับ สาย 6 ช่องที่ 5 ลงมาสาย 5 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ช่องที่ 5 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 2 ช่องที่ 4 ช่องที่ 5 3 ช่องที่ 2 อีก 1 ครั้ง แล้วขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 2เป็นสลับแบบนี้ครับ ต่อแล้วครับซ้ำตัวเดิมสาย 4 ช่องที่ 2 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 4 ช่องที่ 5 แล้วขึ้นมาสาย4ช่องที่4ซ้ำตัวเดิม อีกหนึ่งครั้ง ลงมาสาย2ช่องที่3จากนั้นเราจะมาดีดสาย4เปล่า สาย3เปล่า สาย2เปล่า ลงมา ชี้มือซ้ายเราปรากฏสาย3สาย2ช่องที่3สาย1ช่องที่3เราสไลด์มา สาย2ครับสไลด์เดินหน้ามาช่องที่8สาย1ช่องที่7แล้วขึ้นมาสาย2ช่องที่8สไลด์มาถึงช่องที่12สาย1ช่องที่10ยากที่หนึ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเล่นให้ใหม่ สาย4เปล่าลงไป นี้เรามาสไลด์ถึงช่องที่8 2สาย1ช่องที่7สาย2ช่องที่8สไลด์มาถึงช่องที่12 1สาย1ช่องที่10จากนั้นมาดีดสาย3เปล่า แล้วก็มาใส่กับช่องที่9สาย3เปล่า ช่องที่7สาย3เปล่า ช่องที่5สาย3เปล่า ช่องที่4สาย3เปล่าช่องที่2แล้วก็มาช่องที่4สาย4ช่องที่4ถอยมาช่องที่2ของสาย4 4ช่องที่5จากนั้นเราก็มาดีดสาย4สาย3สาย2เปล่าครับคล้ายๆเหมือนลูกคุกกี้ เราปรากฏสาย2ช่องที่3สาย1ช่องที่3แล้วมาสไลด์มาถึงช่องที่8ตรงสาย2ครับ ประมาณนี้ครับ